สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิว ทีมนะผม รีวิวไอดีหลักฮะ อันนี้หลักผมมีอะไรมั่ง ทุกคนบางคนอาจจะไม่รู้ ก็หลายคนนะ ว่าผมไม่เคยเปิดเผยเลยไอดีหลักเนี่ยนะฮะ บางทีก็เข้ามาเปิดบอลแค่นี้นะผม แล้วก็มีเรื่อง FC บ้าง แล้วก็ตอน stream ก็เปิดให้ดูหมดนะ ถ้าใครอยากดู แต่ช่วงนี้ก็ไม่ได้ stream มาเป็นเดือนแล้ว เหนื่อยนะ stream มันเหนื่อยอะนะ ไม่ไหวนะผม โอเค วันนี้ก็จะมารีวิว ID หลักนะครับผม มีอะไรมั่ง ID หลักมีเงิน7 ล้าน มีทอง500นะ ประมาณนี้ แล้วก็กล่องของขวัญ บางคนถามว่าทำไมเยอะจัง ก็มีแค่เทรนเนอร์ทั้งหมดเลยนะ ไอ้ที่700เนี่ย มีเทรนเนอร์ทั้งหมดเลย ใช้ไม่หมดว่ะ จริง ใช้ไม่หมดนะฮะ อีเวนต์ทัวร์ก็เลิกเล่นแล้ว ไม่ค่อยได้เล่นช่วงนี้นะครับผม แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็ เราดูทีมเลยดีกว่าป่ะนะฮะ ไปดูทีมเลยดีกว่า ฟึบอันนี้คือชุดหลักนะทุกคน อันนี้คือชุดหลักที่เล่นอยู่นะ โค้ชก็จะเป็นวิวันโชนะฮะ แต่ก่อนใช้เป๊ปกวาร์ดิโอล่านะ ในระบบ 4-3-3 แต่ก็ลองปรับเปลี่ยนแผนมาเรื่อย จนมาเจอแผนเนี้ย ก็เลยเข้ามือ แผนนี้เข้ามือมากนะฮะ ชอบมากหน้าคู่โรนัลโดเอ็มบัปเป้นะฮะ มีเบคแฮม บูทแมนยูด้วยนะ อยู่ที่ 98 แล้วก็กิ๊กฮะกำลังรับใช้เป็นวิเอร่ากับไรกาดโคตรแน่นอยู่นะ ถามว่าโคตรแน่นมันก็แน่นระดับหนึ่งนะฮะ วิเอร่าค่อนข้างยืนต่ำแต่ไรกาดเนี่ยค่อนข้างขึ้นสูงนะฮะ นี่แล้วก็มีอาราบาครับผม มีคิมมิกฮะกองหลังเป็น เดลิกกับวาราน แล้วก็ดานารุม่านะครับผมสำหรับมีสเตเกนฮะ มีจอร์ดี้อัลบา ฟานไดสกิเนีย อาโน เมสซี่ แล้วก็เวเนอร์นะครับผม ประมาณนี้คือชุดหลักนะ ที่ใช้อยู่ประจำคือชุดนี้นะฮะ นักเตะประมาณนี้ ส่วนที่เหลือก็เยอะเหมือนกันนะ ดีโก้มาราโดน่าอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ใช้ ใช้ไม่เป็นนะฮะ ประมาณนี้ ตัวที่ขึ้นร้อยมีกี่คนวะ ตัวที่ขึ้นร้อยมีเอ็มบัปเป้ มีคริสเตียโน เบคแฮมถ้าจับยืนนี่ก็ร้อยเหมือนกัน แต่ก็ไม่เล่นไง ไม่เล่นตำแหน่งนี้ไง ก็เลยมาตำแหน่งนี้ไม่นับแล้วกันนะ มีเบคแฮม เอ้ย มีเอ็มบัปเป้ มีคริสเตียโน มีเมสซี่ที่ขึ้นร้อย3คนเองมั้งทีมผมอะ มีมาราโดน่า มี4คนเองอะนะฮะ ที่ขึ้นร้อยนักเตะขึ้นร้อยมีอาเดรียโน่ด้วย อาเดรียโน่เนี่ยถ้าบูทขึ้นร้อยนะฮะ แล้วก็มี สเตอร์ลิงตัวนี้แต่ ไม่ใช่เวอร์ชันนี้ สเตอร์ลิงเวอร์ชันอื่นนะฮะ แล้วก็เดลิก100ก็ยังไม่มีนะครับว่าหลายคนเลยว่ะ <laughs> หลายคนเลยว่ะนะฮะ หลายคนเลยนะผม แล้วก็จาฟิลิก100ก็ยังไม่มีนะครับ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะ อันนี้ก็ชุดหลักนะ ใครจะไปจัดทีมตามก็ ตามสบายนะผม ทีมผมค่อนข้างครบนะสำรองอย่างเงี้ยเปลี่ยนได้ทุกตำแหน่งนะ ฮะ ดอนนารุม่าไม่ฟิตปุ๊บเราก็จะเป็นสเตเกน เบ็กซ้ายเบ็กขวาก็จะมีจอร์ดี้บาร์เป็นสำรอง นะฮะแล้วก็อาโนนะกองหลังก็สำรอง2คนเลย คือฟันไดกับสกิเนียนะผมเพราะว่ากองหลังค่อนข้างสำคัญนะเว้ยถ้ามันไม่ฟิตขึ้นมาเนี่ยนะฮะ ส่วนกองกลางเนี่ยกองกลางผม จะเน้นเป็น iconic กับตำนานนะเพราะว่ายังไงมันก็ฟิตอ่ะจริง ว่ายังไงแม่งก็ฟิตอ่ะไม่มีตกแน่นอนนะก็เลยเป็นตำนานนะก็เลยไม่เอาสำรองมานะผมดูดิสำรองผมไม่มีกองกลางเลยนะ มีเมสซี่ที่เล่นได้ที่เล่นซ้ายขวาได้เมสซี่ก็ได้กองหน้าก็จะมีเวเนอร์นะฮะประมาณนี้นะผมกองกลางผมจะตัดเลย จะเป็นตำนานกับ iconic ทั้งหมดนะฮะตัดปัญหาเรื่องนักเตะไม่ฟิตนะผม โอเคประมาณนี้นะ เรามาดูนักเตะทั้งหมดดีกว่า นักเตะทั้งหมดมี500กว่า มี497คนนะฮะนักเตะทั้งหมดนะโค้ชมีประมาณ7คนประมาณนี้หลักๆเลยนะฮะ7คน สเกล150เต็ม นะฮะไม่ได้ลบ ประมาณนี้เทรนเนอร์ก็100ในนี้อีกนะฮะ แล้วก็ทีมของผมมีบอลดำทั้งหมด386คนนะฮะบอลดำทั้งหมด386คนรวมตัวซ้ำแล้วนะครับ อันนี้คือรวมด้วยนะ ที่เหลือก็จะเป็นบอลเงินบอลทองบ้างนะฮะ แล้วก็ การ์ดเหรอ มี feature ซะเยอะ feature ซะส่วนใหญ่แต่ก็ตัวซ้ำก็เยอะเหมือนกันนะ ฮะ ตัวซ้ำก็ใช่ว่าน้อยนะเยอะนะ <laughs> ประมาณนี้นะครับ โอ้ feature เยอะ แล้วก็ iconic ฮะ iconic มีไม่เยอะนะ แต่ที่แน่ๆก็คือ <laughs> อาเดรโนได้บินไปแล้วนะหายแน่นอน แล้วก็ซาเนติหายแน่นอนนะอันอื่น คนอื่นไม่หายนะ เบคแฮมไม่หายผมก็ดีใจแล้ว แล้วก็พวกมอริเอนเตส พวกมาดริดอย่างเงี้ยอุตสาล่ามานะฮะ เก็บไว้เก็บไว้รายการก็ซ้ำอีก กิ๊กก็ซ้ำมีตัวซ้ำ2คน iconic นะฮะ หาย2โอลิเวอร์คานประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตำนานก็จะมีอาเรโนที่หาย เยอะอยู่นะในเนี้ยนะฮะตำนานก็ได้มาจาก PES 19ซะส่วนใหญ่ตอนใช้ GP เปิดนะ ตอนใช้ GP เปิดนะตำนานเนี่ย ก็มีกี่คนวะ iconic มีอาเรโนมี มอเรนเตสโรน่ามี3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14คนไม่รวมตัวซ้ำนะฮะ14คนไม่รวมตัวซ้ำสำหรับ iconic นะส่วนตำนานเหรอกี่คนวะเยอะอยู่นะเนี่ย มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นะฮะ16 17 18 19 20 22 24 26 27 28 29 30 31 32นะฮะ 34 35 36 37 38 39 40 43 43 44 45 คนพอดีเลยนะฮะ ตำนานมี 45 คนไม่นับตัวซ้ำนะฮะ มี 45 คนไม่นับตัวซ้ำ ตำนานทั้งหมดมันเกือบ100 คนป่ะวะมันเยอะมากเลยนะ อันนี้ตำนานส่วนมากมาจากเวอร์ชันPES 19นะซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ก็ตัวซ้ำก็เยอะจังวะ <laughs> ตัวซ้ำเยอะจังวะ ตำนานที่เล่นเข้ามือที่สุดเหรอ ถ้าผมให้เลือกก็น่าจะเป็นเบคแฮมแหละ นะฮะ น่าจะเป็นเบคแฮมแหละที่เข้ามือที่สุดนะ แล้วก็มีไหมพอสโคก็ได้นะ ยิงไกลพอสโค แล้วก็วิเอร่า นะครับ คาร์ลอสสมัยก่อนอย่างโหดเลยเอาจริงจริงคาร์ลอสสมัยก่อนอย่างโหดเลยอะนะฮะ แล้วก็ประมาณนี้แหละมั้งที่แบบเล่นแล้วรู้สึกดี รู้สึกเข้ามือสุดๆไปเลยนะฮะ ประมาณนี้แหละ คนอื่นก็ไม่ค่อยได้ใช้นะเอาจริง นะมีโรมาริโอ ที่เล่นอยู่สมัย PES 19ยืนตำแหน่งแทนโรนัลโดได้โรมาริโอนะฮะ ประมาณนี้สำหรับตำนาน อย่างอื่นก็เป็นบอลธรรมดานะ เป็น base player ธรรมดา บอลทองบอลดำประมาณนี้นะครับ แต่ตัวซ้ำซะเยอะ นะว่าจะลบบอลทองออกแล้วก็เก็บบอลดำทั้งหมด นะจะเอาบอลดำให้ครบ500 คน <laughs> ทำได้ปะวะ รวม feature ด้วยนะ ประมาณนี้ครับผมนะ สำหรับทีมหลักนะ ID หลัก ที่ใครไม่เคยเห็น ที่ใครไม่เคยเห็นก็ประมาณนี้ iconic น้อยเอาจริงไม่ค่อยได้ทุ่มนะฮะ ที่ทุ่มมาก็มีเปิดเอามาดริดนี่แหละเตะมาดริดแล้วก็เบคแฮมที่ทุ่มนะฮะ มีอาเรโน่ทุ่มนิดหน่อย แต่ก็แอบเสียใจนิดๆที่มันหายนะฮะ <laughs> ประมาณนี้ก็แล้วกันทุกคนนะฮะ ID หลักนะ ก็มีคนขอมาอยู่นะว่าให้รีวิว ID หลัก นี่แหละประมาณนี้แหละนะฮะ ทีมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ถ่ายรูปไหมฟึบนี่ประมาณนี้แล้วกัน โอเคนะฮะ ก็ ส่วนใครจะปั๊ม GP ก็ทักมาในเพจนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.